What we come today to eat?
Yeah. Look about guy.
Ethan, say สวัสดีค่ะ ก่อน
Oh my.
Come on, Dad.
สวัสดีครับ
พ่อลูกสั่งโค้กเมื่อกี้ค่ะ เดี๋ยวกำลังรออาหารอยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผัดซีอิ๊วของคุณแม่นะคะ แล้วก็ อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมูปิ้งของคุณลูกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผัดกะเพราของคุณพ่อค่ะ กับข้าว โอเค ready to eat. Yep, come on then. Is it nice look? <laughs> Is it nice, Dad? <laughs> อันนี้ของคุณแม่ <laughs> ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษมากินอาหารนอกบ้านค่ะมื้อนี้ เบิ่งสิชิมให้เบิ่งกุ้งตัวเด้งๆเลยนะคะ อืม อร่อยค่ะ อันนี้คือผัดซีอิ๊วนะคะ อืม แล้วก็เดี๋ยวสิชิม ว่าจะชิมหมูปิ้งลูกชายจักหน่อย เพิ่นก็เหลียวเบิ่งแล้วเบิ่งอีก อืม โอเคอยู่ค่ะ โอเค เดี๋ยวกินกันต่อเลยนะคะ ค่ะนี่ก็สิพามาเบิ่งวิวในอ่าเมือง liverpool นะคะก็นี่ก็จะเป็นทางแบบคนย่างนะคะ คนเดิน แล้วก็อันจะเป็นร้านค้า ก็จะเป็นเมือง liverpool นะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำของเขาเจ้าก็จะเป็นเมืองท่องเที่ยวของเขาเจ้านะคะ พ่อกับลูก พ่อกับลูกย่างไปก่อนละ ตีแนวตีแนวตีแนวไปสองพ่อลูกฝาแฝด